สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ตอนนี้คือมี ArtRock ตัวปลอมนะครับ ระบาดมากมายนะครับ อันนี้คือ ArtRock ที่ชื่อเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ อันต่อไปก็มี ArtRock ครับแต่มีจุดข้างหน้า อันนี้ครับผมเป็น P ArtRock โอ้โห ส่วนอันนี้คือ ArtRock ตัวจริงนะ ดูที่ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ ID นะครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ทีเด็ดเลย ArtRock ผู้หญิงนะครับ โอ้โห มีผู้หญิงด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ลอกเลียนแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือตัวละครนะครับ ซึ่งอาจจะนำไปถึง ความเสียหายของเจ้าของนะครับ อย่างเช่น ไปแต่งตัว ตามพี่อาร์ตนะครับ แบบเหมือนเป๊ะๆ แล้วก็ ไปเล่นแบบคนอื่นไปตีคนอื่นอย่างนี้ แล้วคนอื่นจะคิดว่าเป็นพี่อาร์ตไหม ใช่ครับผม เขาจะเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเป็นพี่อาร์ตไปเกรียนเขาแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ควรทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ชุดตกแต่งนะครับ แต่งยังไงไม่ให้เหมือนพี่อาร์ตครับผม โอเคนะครับ วันนั้นผมเปิด map เล่นกับ FC นะครับ เป็น map อุกกาบาตนะครับ ก็มี น้องๆนะครับ ที่แต่งตัว ไม่แต่งตัวหรอกครับ แต่ว่าใช้หัวม้าสีเดียวกันกับพี่อาร์ตเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นพี่อาร์ตนะครับ ก็ไม่ควรนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการ ทำสีให้เหมือนนะครับ เรามาดูหัวม้ากันนะครับว่า ทำยังไงไม่ให้มันเหมือนนะครับ เราดูหัวม้านะครับ หัวม้ามันก็จะมีอยู่3สีใช่ไหมครับ3สีที่เปลี่ยนได้ก็คือตรงจมูกแล้วก็ทรงผมนะครับ1นะครับ ที่2ก็คือตรง ลาย ตรงกลางหน้านะครับ อันที่2นะครับ อันที่3ก็คือผิวนะครับผม ก็จะมี3สีนะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่ใส่หัวม้านะครับ ให้ แนะนำให้ เปลี่ยนสี2สีนะครับ ห้ามเหมือนกับพี่อาร์ตนะ แนะนำให้เปลี่ยน2สีนะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นนะครับ จุดแรกนะครับ คุณจะเลือกเอาสีไหนก็ได้ใน3สีนี้ก็คือเปลี่ยน2ใน3นะครับ คือให้เหมือนแค่จุดเดียวได้นะครับ อย่างเช่น คุณจะเหมือนแค่แถบตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงอื่นต้องเปลี่ยนสี ห้ามเหมือนและห้ามคล้ายที่สุด ไม่ใช่ว่า เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล แต่น้ำตาลเข้มเข้มกว่านี้ หรือว่าอ่อนกว่านี้นะครับ อันนั้นก็คือ มันก็คล้ายนะครับ ให้เปลี่ยนสีไปเลยนะครับ เปลี่ยนแบบไม่เหมือนเลยนะครับ อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนสีผิวนะครับ อาจจะเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สีจุดที่2นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น อะไรก็ได้นะครับแบบนี้เหมือนพี่อาร์ตไหมไม่เหมือนครับผมแค่นี้ก็ถือว่า ไม่เหมือนแล้วครับทำได้ครับหรือว่าจะเปลี่ยนสีจมูกทรงผมนะครับเป็นสีอื่นนะครับ เดี๋ยวลองใส่เป็นสีแบบนี้แบบนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับ เอาจุดไหนดี เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนสี2จุดนะครับแบบนี้นะครับ นี่แค่นี้ก็ไม่เหมือนพี่อาร์ตแล้วครับผมแค่เปลี่ยนสี2ใน3จุดนี้นะครับ เปลี่ยนแบบ สีอื่นเลยนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนมาคล้ายกันไม่ได้นะครับโอเคก็ฝากด้วยนะครับใครที่ ใส่หัวม้าก็ แนะนำให้เปลี่ยนสีทำเป็นสีของตัวเองนะครับซึ่งหัวม้าของพี่อาร์ตนี่ก็ มีคนจดจำได้เยอะนะครับคือเห็นแว็บแรกก็รู้เลยนะครับว่าเป็นพี่อาร์ตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมคือพยายามทำเสื้อของตัวเองออกมานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใครมา ทำซ้ำนะครับไม่ให้ใครซ้ำพี่เลยนะครับ ก็คือแบบอยากมีหนึ่งเดียวใน Mini World นะครับที่เป็นตัวละครแบบนี้นะครับ ก็เลยทำเสื้อออกมาใส่เองนะครับ เป็นเสื้อของช่องด้วยแล้วก็ สีก็ อย่าทำตามสีนี้นะครับโอเคครับผม วันนี้ก็ฝากแค่นี้ครับผมอย่าลืมไปเปลี่ยนสีกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเต้นโชว์